โอ้โห จะให้ดู นี่ สุดยอดเลย ปิดไฟด้วย ปิดไฟด้วย โอเค โอ้โห สีสันได้เลยครับทำไมชอบสีนี้เนี่ย
คือรถคันนี้คือ ของเสี่ยตุ่มดอนลาวครับท่อน้ำซิ่งท่อพญานาคที่ช่วยหมูป่า
ครับ ครับ
อยู่หลักสี่บ้านแพ้ว
อ๋อ
ก็เลยผมก็ติดตามพี่ไก่มานานแล้ว แต่คือไม่ได้เจอไงเจอก็แคล้วค่ายกันออกไปหมดเลย
อ๋อ
นี่มาเจอเนี่ยจะไปขึ้นทุเรียนเลยสวนพี่ไก่เลย
<laughs> อ๋อ
กดหลังมาเลย
ได้ ทีนี้คือเราเปลี่ยนเครื่องมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับเสี่ยตุ่มดอนลาวเขาคือจัดการให้หมด
เครื่อง ครับ เป็นเครื่องของอะไรนี่
คือ All New 2005ครับ
All New 2005
ใช่
โบเดิมไหม
โบเดิมครับแต่ลูกยูโร4หมด
อ๋อ ปรับแต่งเครื่องมาใหม่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห ดูสดด้วย คันนี้ถ้าเป็นปีของเขานี่ปีอะไรเนี่ยรถคันนี้เนี่ย
เป็นก่อนที่ว่าถ้าเป็นปีจริงๆอะนะ
ประมาณ
มันเป็นปีไฟฟ้าตัวแรกอะครับพี่ไก่
ก่อนที่ อ๋อ งั้นก็น่าจะเป็นบวกประมาณนู้นน่ะ น่าจะเป็นพวกโกซีรีส์อะไรรุ่นแรกๆนู้นป่ะ
ใช่โกซีรีส์มีปั่นมือใช่ไหมแล้วก็เป็นไฟฟ้า
อืม ครับ โอ้โห สวยมาก สีสันทำมาอย่างสวยเลยดูดิ แม็ก17หรือ18 เอ่ย
17 ครับพี่ไก่
แม็ก17ด้วยนะฮะ
เป็นเพลา L 6ล้อเก่า
เพลา L6 ล้อเก่า
น็อตใหญ่
เหรอ ไหนขอดูเพลาด้านหลังนิดนึง นี่ โอ้โห
เบรกมือไม่มีนะพี่ไก่ใส่สวิตช์เบรกไฟฟ้า
เป็นหัวยาวน็อตใหญ่ด้วยกระทะของ
ใช่ครับ
MD
ใช่ครับ
โอ้โห ไหนดูทรงแหนบหน่อย มีแหนบหนาด้วย แล้วก็แหนบบางด้วย ผสมกันไป
เสี่ยตุ่มดอนลาวจัดให้ครับเพราะว่าเราเป็นคนไปซื้อมาเนี่ย เสี่ยตุ่มจัดการให้ไปซื้อมาตอนแรกจะใส่20 เมล
ครับ
ร้านปิดวันอาทิตย์ก็เลยใส่18 6ล้อ
รับได้ใช่ไหม
รับได้ครับ
เท่าไหร่เนี่ยคันนี้ รับได้ประมาณ
คันนี้เคยรับมา5 ตัน 5ที่วัว
5 ตัน 5เคยใส่มาแล้วเนาะ
ใช่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้ ไม่นั่งเผา
เดี๋ยวขอดูด้านหลังนิดนึงนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูโฉมแม
รถซิ่งอาหารแถวสมุทรสาคร
่ ไหนขอดูนิดนึง โอ้โห ช่วงล่างแน่นมากเลย นี่นะฮะ ยังมีช่วงเด้งอยู่นิดหน่อยนะครับ โอ้แหนบตัวบนเขาแหนบหนานะครับ มีโช้คไขว้ สวยครับนะฮะ ช่วงล่างก็สวย ดีแม็ก น่าจะเป็นโกซีรีส์นะครับ เดี๋ยวขอดูด้านนี้นะ
ครับปีเปลี่ยนใหม่หมด
ทำสีจากร้านไหนมาเนี่ย
สีตัวนี้ตั้งแต่รถภาคกลางนะพี่ไก่
ครับ
สมัยก่อนนั้นผมก็ยังวัยรุ่นอยู่ประมาณสัก18เทาแลมโบเนี่ยรถภาคกลางเข้าตลาดไทยเนี่ย
เป็นเทาแลมโบ
ใช่ครับ
ผมก็ว่าอย่างนี้แหละนะฮะ
เพราะว่าข้อพี่ไก่ลองดูมันมีสับ1สับ2สับ3เพราะว่ารถดำเนินจะมีวิ่งตะกร้าหลัว
ใช่ ครับ
ก็คือองุ่นขาวตะกร้ากลม
อ๋อ อืม
คันนี้ถามว่าทำไมข้าวเก่าได้คือข้อเก่าดำเนินเพราะว่าเราวิ่งปลาฟิตตลาดกุ้งที่พี่ไก่เคยไปส่งแหละ
ครับ ครับ โอ้ สวยอ่ะ
เข้าลาว
แม่ดูดิ
เนี่ยเรามาเก็บใหม่ต้องขอบคุณเสี่ยตุ่มดำเนินนะครับเสี่ยตุ่มบ้านแพ้ว
อ๋อ แล้วเครื่องนี้เราต้องแมปมีต้องเพิ่มพลังอีกไหม
เครื่องมีนะครับพี่ไก่ ก็คือเป็นลูกยูโร4หมด
อืม
ทำใหม่หมดแต่คือเราแช่ไม่ได้โบขาดเพราะว่ากำลังเครื่องมันแน่น
เหรอ
โบมันเป็นโบเดิมเครื่องมันมีเครื่องสำรองอ่ะเครื่องจริงๆเป็นเครื่อง
ครับ อ่า
3,000 FR5
อ่า ครับ อ๋
แต่เนี่ยคือเรามาใช้ตรงนี้
อ อ่า
คือผมมีรถรีโว่1คัน
ครับ
แล้วคันนี้เราเกิดเศรษฐกิจขึ้นมาแล้วคันนี้รถรีโว่ผมไปเหยียบลูกสูบแตก
อืม
พี่ตุ่มเนี่ยเขาก็เลยสงสารผม
ครับ
คือก็เลยให้รถผมมาวิ่ง
อ่า
แต่เขาเป็นคนดูแลหมด
ครับ
คือ พี่ตุ่มดอนลาวเนี่ยพี่ตุ่มบ้านแพ้วเนี่ยคือทำท่อต่อท่อพญานาคท่อน้ำซิ่งที่ช่วยหมูป่า
ครับ อ่า ครับผม
ครับ
อ๋อสุดยอดเลยฮะคันนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้ยอันนี้ถ้าวิ่งด้วยความเร็วจริงๆนี่ก็ปูดปูดเลยใช่ไหม
เต็มใบครับแต่แช่ไม่ได้พี่ไก่ถ้าหนักแช่ไม่ได้
อืม
แช่โบขาดเลย
ใครมาดันกันมั่วซั่วไม่ได้เลยนะเห็นดีแม็กโกซีรีส์โฉมเก่าๆนะฮะดูเลยฮะ
<laughs> ต้องขอบคุณพี่ไก่มากเลยวันนี้
โอ้ยขอบคุณมากนะที่อุตส่าห์เวียนเข้ามาทักทายเป็น
เป็น FC มาหลายปีมาก <laughs> ใช่
FC ผม จำได้ไหมว่าเจอผมครั้งแรกในโลกโซเชียลนี่จะเป็น YouTube หรือว่า Facebook
เป็น YouTube
เป็น YouTube ใช่ไหมฮะ
เป็น YouTube ที่ว่าพี่ไก่แนะนำเกี่ยวกับทางช่างนพลอยแต่ผมเป็นออกรถมาเป็นรีโว่
ครับ อ่า
2.8 ทำพาวโป
ครับ ครับ
แล้วก็ มาเข้ากลุ่มกับพี่ไก่
ครับผม
แต่พี่ไก่ฝ่าจะรับผมได้ตั้งแต่เดือนฝ่า
อ่าครับผม
เพราะว่าเช็คแล้วเช็คอีก
อ่าฮะ
แล้วก็ก่อนนั้นเป็นที่นี่คนรักกัน
ครับผม
เรามีเพื่อนเยอะ
ครับผม
พี่ไก่จะเช็คเช็คเช็คฝ่าจะรับผม
อืม
แล้วพอรับมาแล้วผมก็ได้เปลี่ยนเฟซแล้วผมไปขอพี่ไก่อีก
อือฮึ ครับผม
พี่ไก่ก็ให้ผมเข้ามาอีก
อืม
ตอนนี้พี่ไก่ก็ถ่ายเกี่ยวกับรถดำอะไรประมาณเนี้ย
อ่าใช่ครับ
แล้วผมเห็นมาเนี่ยผมลงมาพี่ไก่วิ่งสวนผมมาผมละกวดตูดพี่ไก่มัน
อ่า <laughs> สุดยอดมากเลยนะก็ดูคลิปผมอยู่ด้วยเป็น FC ผมอยู่ด้วยใช่ไหมฮะโอเคขอบคุณมากเลยวันนี้ก็นำดีแม็กนะฮะซึ่งเปลี่ยนเครื่องมาใหม่แล้วต้องบอกว่าโหแรงเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ เราใส่เครื่อง all new
อืม
ต้องขอบคุณเสี่ยตุ่มมากเลย
ครับผม
ถ้ามีคือถ้าก็บ้านใครน้ำท่วมอะไรเงี้ยติดต่อได้ที่เสี่ยตุ่มได้เลยครับ
ครับผม
พิมพ์เข้าไปติดต่อได้หมดเลย
อืมสุดยอดนะ
ใช่ครับที่บ้านรับ ที่อู่รับ modify เกี่ยวกับเครื่องเกี่ยวกับอะไรแต่คือผมเป็นรถดำเนิน
เครื่องตัวนี้นี่เราทำมานี่นานเท่าไหร่แล้วมีปัญหาไหม
รถ เสี่ยตุ่มมาเหรอ
ครับผม
เสี่ยตุ่มทำมาก็ ไม่ค่อยมีปัญหานะถ้ามีปัญหาก็คือโบขาด
อ๋อ
กำลังเครื่องมันเยอะแต่มันใส่โบเดิมพี่ไก่
อ๋อ อ๋อส่วนมากก็จะเป็นเรื่องโบ
เพราะมันเป็นลูกยูโรหมด
อืม
ใช่ปลั๊กหัวฉีด ที่ไปไล่มาปลั๊กหัวฉีดคือก่อนนั้นมันดันรางหัวฉีดต้องยาว
ครับ
ไล่แล้วดันระบบกล่องไม่เข้าน้ำมันไม่เข้าเราก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นปลั๊กสั้น
อ๋อ
ต้องขอบคุณเสี่ยตุ่มมากที่ให้โอกาสผม
โอ้สุดยอดไอ้ที่โบขาดนี่ไม่ได้เป็นเพราะเครื่องอ่ะเป็นเพราะขาเรา
ใช่ครับ มันแช่ไม่ได้พี่ไก่ ถ้าเจอเงาะเสร็จเลย
ใช่ครับด่วนใช่ไหม
<laughs>
เงาะด่วนเดี๋ยววันนี้จะไปขึ้นอะไร
วันนี้จะไปขึ้นทุเรียนครับ
ประมาณ
ประมาณเห็นเสี่ยต้นสุราษฎร์นะต้องขอบคุณเสี่ยต้นสุราษฎร์มากเลย
ครับ โอเคครับ
ผมไม่เคยรู้จักเสี่ยต้นเลย
ครับผม
ผมมาเอามะม่วงจาก300 ยอดขึ้นมาบ้านแหลม
อืม ครับ
น้ำดอกไม้สีทอง
ครับ
ไม่มีงานกลับก็จอดอยู่ตรงข้างน้ำเนี่ยพี่ไก่
อืม ครับ
เสี่ยต้นเขามาเขามาฝาดเครื่องเราก็พี่สวัสดีครับ
อ่า
เห็นแล้วไม่ใช่คนธรรมดาแล้วเสี่ยต้นสุราษฎร์
ครับเอ๊ะผมฟังมาผมเคยเจอเขานะต้นสุราษฎร์ใช่ไหม
ใช่ตัวผอมๆเล็กๆขับออนิวสีขาวรถหลดๆเตี้ยๆสวยๆจิบๆ 1.9 ครับ
1.9หรือเปล่าที่ผมรีวิวไปอ๋อจำได้จำได้
นั่นแหละครับผมไม่เคยรู้จักเขาเลยต้องขอบคุณเสี่ยต้นมาก
ต้นสุราษฎร์ ครับผม อ๋อ
กินข้าวก็เลี้ยงผม
ครับผม
น้องไม่มีงานออกเดี๋ยวงานพี่ไป
อืม ครับผม
จนผมมีแผงประจำ เนี่ยเพิ่งเจอกันไม่กี่วันเองพี่ไก่ขอบคุณมากจริงๆเสี่ยต้นสุราษฎร์ครับ
อืม ครับผมนะโอ้สุดยอดนะฮะเสี่ยต้นสุราษฎร์จำได้อยู่
ตัวเล็กแต่ใจใหญ่
เขาขับ1.9ย่อเตี้ยแป๊กเลยเขา
ใช่ครับเตี้ยๆเลยนะติดข้างหลังเสี่ยต้นสุราษฎร์เนี่ยไฟท้ายเขาอะ
อ๋อใช่ใช่ เหรอ
ไปเคมไปตั้งเบิกพี่ไก่แต่รอนาน
อ่า ครับ
หัวเสียครับหัวร้อนอากาศร้อน
อ่า
ซื้อใหม่เลย 4,000 บาทไฟท้ายยังอยู่นี่เลย
เหรอ <laughs> โอ้เอาละฮะนะสุดยอดเลยเดี๋ยวจะได้ไปขึ้นงานนะฮะนี่ครับคันนี้เปลี่ยนเครื่องมาแล้วแล้วก็แรงด้วยแล้วก็รถรุ่นเก่าก็ยังสามารถที่จะเอามาทำเงินได้เนาะ
มีเก่ากว่าผมอีกผมเห็นนะว่า
อืม
มีเก่ากว่าผมเนี่ยแต่ว่าเขาทำเงินได้เป็นแสนพี่ไก่
ใช่ใช่รถเก่าคืนทุนง่าย
ใช่แต่เนี่ยเสี่ยตุ่มหมดไปนี่ก็ร่วมแสนนะ
อื ม ครับ
เขา ทำมาให้เราอะเพื่อเราจะไปวิ่ง
อืมอืม อืมอย่างนั้นเราต้องดูแลและทนุถนอมให้ดีนะ
ใช่
อืม
ขอบคุณเสี่ยตุ่มแล้วก็ขอบคุณเสี่ยต้นสุราษฎร์มาก
อ่า โอเค
ที่ให้ผมมาแล้วก็ขอบคุณพี่ไก่มาก
ขอบคุณมากๆเลย จ้าขอบคุณเช่นเดียวกัน
ดีไม่ชนกันเมื่อกี้
<laughs> โอเคขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวจะได้ไปขึ้นงานต่อเนาะนี่แหละฮะนะ
ครับขึ้นตรงไอ้นี่เขาเรียกว่าเขาสายยาอะไรนะ
เนอะ เขาระยาเขาระยาต้องไปทางนี้ซ้ายมือ
แต่ไม่ใช่เราตรงไปอีกไฟแดงหนึ่ง
อ๋ออืมโอเคได้ได้
ขอบคุณมากนะครับพี่ไก่โอกาสหน้าเดี๋ยวผมไอ้นี่มา
จ้าขอบคุณเช่นเดียวกัน จ้ามีโอกาสเราคงได้เจอกันอีกนะฮะนี่นะฮะให้เพื่อนๆดูครับ
ครับ พี่ไก่ขึ้นไปเนี่ยเต็มเลยนะนอนค้างกัน
จ้านี่ครับให้เพื่อนๆดูครับโอ้โหดูโฉมครับสวยมากครับคันนี้นะฮะเอาละฮะก็นำรถรุ่นเก่านิดนึงเอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วก็ถือว่าวิ่งใช้งานได้ตามปกติเลย 4-5 ตันก็เคยจัดมาแล้วเนาะคันนี้
ใช่ครับ
สบายเลย
5 ตัน 5ผมจัดมาสบาย
วิ่งได้ปกติใช่ไหม
สบายครับพี่ไก่ครับเพราะว่าเราแอลหัวใหญ่
สุดยอด ครับ
มันเป็นแอลสมัยก่อนพี่ไก่เห็นปะ
อ่าอ่าอ่า
มันไม่มีเบรกมือ
อ่า
แต่เสี่ยตุ่มดอนราวเนี่ย
ครับ
เขาได้เปลี่ยนเป็นสวิตช์ไฟฟ้า คือเราเหยียบเบรกกดปุ๊บผมเคยลงเนินเทน่ะ
อ๋อ ครับ
รวม 70 องศาลงงี้เลยนะ
อ่าอ่า
กดปุ๊บอยู่เลย
อ๋อเหรออืม
ใช่ครับมันเป็นสวิตช์เดี๋ยวนี้หาซื้อไม่ได้พี่ไก่
เหรอ
เป็นสวิตช์
อ๋อ
มันแปลงเข้ากับปั๊มเนี่ย
ไหนตรงไหนไหนขอดูนิดนึง
เกี่ยวกับตรงนี้ครับพี่ไก่สมมติเราเบรกใช่ไหม เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยพี่ไก่เรากดเบรกเลยนะ
ไหนขอดูนิดนึงอ่ะ
สมมติเราเบรกเราบิดกุญแจ
ครับ
เราบิดกุญแจใช่ไหมเราจะถอน
อืม
เนี่ยเราถอนเบรกแล้วตอนเนี้ยเบรกโล่งแล้ว
ครับผม
ถ้าเราเหยียบปุ๊บเรากดปุ๊บ
มันจะล็อกเลย
ล็อกสี่ล้อตายเลยเนี่ยครับอยู่เลย
อ๋อครับผมอ๋อ
หาซื้อไม่ได้หาซื้อยากนะ
โอ้โห
นี่รถทักกลางครับ
สุดยอด ถือว่าแต่งมาอย่างดีเลยนะแต่งมาเพื่อการใช้งานแหละเนาะ
ใช่ครับ
อือหือแจ๋ว
แล้วจันทร์ปีนี้เราก็แย่ด้วย
เฮ้ยแล้วเห็นมีไอเนี่ยเห็นมี ตัวเนี้ย รุ่นนี้มันมีแล้วเหรอมันไม่มีไม่ใช่เหรอ
ก็เนี่ยครับ
แปลงเอา
ก็เป็นน่าจะเป็นการยกหัว เพราะเนี่ยเป็นตัวไฟฟ้า
มันเป็นตัวแคปนี่ถ้าตัวแคปถึงจะมีถ้าเป็นโกซีรีส์มันน่าจะเป็นมือหมุนก่อนตอนแรก
ใช่ ใช่ครับผมว่าน่าจะเป็นตัวไฟฟ้าก่อนที่มันจะขึ้นมาเป็น all new หรือเปล่า
อ๋อเหรอครับโอ้เนาะเออน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ข้างนู้นก็มีเหมือนกัน
ครับ
เออใช่เป็นกระจกไฟฟ้าเอ้ยผมเคยใช้แต่ผมใช้เก่ากว่านี้อีกเก่าที่ว่ามันเป็นมือหมุนน่ะมันยังไม่มีตัวนี้เลย
อ๋อ ครับ
อ๋อแสดงว่านี่มันรุ่นใหม่แล้วแหละมันน่าจะเป็นพวก แพลตินัมอะไรสักอย่างก็คือ
ต้องขอบคุณเขามากเขาให้โอกาสผมมา
เขาให้
ผมพยายามเจอพี่ไก่โอ้โหเจอยาก
<laughs> ขอบคุณมากเขาให้โอกาสเราแล้วกับทุกคนให้โอกาสเราเราก็ต้องรักษาไว้ให้ดีเนาะ
ครับขอบคุณเสียต้นจริงๆเสียต้นสุราษฎร์แล้วเสียตุ่ม
ครับ ครับ
ครับคือรถเราพังเนี่ยเรายังไม่มีปัญญาซ่อมเลย
อืม ครับผม
แล้วผมมาวิ่งให้เขาคือรถเขาหมดเขาออกทุกอย่างกับเขาหมด
อืม ครับ ครับ
เนี่ยแล้วมาจันทร์แล้วทุเรียนวิ่งกันง่ายแล้วพี่ไก่
โอเคโอเคเอาละจะได้ไปนะจะได้ไปขึ้นงานนะก็ขอบคุณมากๆเลยชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อมาร์ทครับ
ชื่อม้า
ครับมาร์ทรถคอกดำเนินครับ
โอเคขอบคุณมากนะดีใจด้วยที่ได้เจอกันนะ
ครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้ได้เจอพี่ไก่สมใจอยากแล้ว
จ้าโอเคจ้า
<laughs> ดีไม่ชนกับพี่ไก่เมื่อกี้
<laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูโฉมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับนะอ๋อเอาปิดฝากระโปรงดูดิจะได้ดูโฉมเต็มๆเดี๋ยวเพื่อนเราจะได้ไปขึ้นงานนะครับนี่นะฮะโอ้โหรถเขาหล่อมากเลยดูดิ แหม ดีแม็กนะครับนะฮะเป็นรุ่นอาจจะเก่านิดนึงแต่ต้องบอกว่าปรับแต่งมาแล้วก็ยังใช้งานได้แล้วก็หาเงินได้ด้วยนะครับสวยด้วยนะครับนี่โอ้โห สีนี้ได้ใจเลยนะฮะเดี๋ยวนี้ต้องสีแปลกๆนะครับนะฮะสีสันนี่จะต้องแปลกๆนะฮะมันจะสวยโดนใจ เห็นไหมครับวิ่งไปที่ไหนก็มีแต่ใครรู้จักอย่างนี้นะฮะสีแปลกใครๆก็จำได้นะนี่ฮะ สวยไหมครับให้ดู สุดยอดเลยเอาละครับนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปถึงคุณต้น
ใช่ครับคุณต้นสุราษฎร์ครับเสี่ยต้นสุราษฎร์แล้วก็เสี่ยตุ๋มท่อน้ำซิ่งบ้านแพ้วนะครับมีโอกาส
โอเคเดี๋ยวแชร์ไปให้เขาดูเนาะ
ครับแล้วก็ขอบคุณพี่ไก่มากนะครับ
จ้าขอบคุณเช่นเดียวกันจ้า <laughs> โอเคขอบคุณมากครับนะฮะ
ติดตามพี่ไก่มาเป็นปีแล้วเพิ่งได้เจอ ครับขอบคุณมากนะครับ
เอาละครับเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ โชคดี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 จ้า